สำหรับวิดีโอนี้นะครับจะเป็นเรื่องของสมรรถนะท้องถิ่นนะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาดูคำว่าสมรรถนะหมายถึงอะไรนะครับ สมรรถนะหมายถึงคุณลักษณะเชิงพฤติกรรมที่เป็นผลมาจากความรู้ ทักษะหรือความสามารถ และคุณลักษณะอื่น ๆ ที่ทำให้บุคคลสามารถสร้างผลงานได้โดดเด่นกว่าเพื่อนร่วมงานอื่น ๆ ในองค์กรนะครับสำหรับสมรรถนะท้องถิ่นจะมีอยู่ด้วยกัน 3 สมรรถนะนะครับ สมรรถนะแรกคือสมรรถนะหลัก Core Competency สมรรถนะที่ 2 คือสมรรถนะประจำตำแหน่งงาน หรือว่า Functional Competency และสมรรถนะที่ 3 นะครับคือสมรรถนะประจำผู้บริหาร หรือว่า Leadership Competency นะครับ ก่อนอื่นเรามาดูสมรรถนะหลักกันก่อนนะครับ Core Competency ของสมรรถนะท้องถิ่นนะครับ สมรรถนะหลัก Core Competency หมายถึงคุณลักษณะเชิงพฤติกรรมที่กำหนดเป็นคุณลักษณะร่วมของข้าราชการส่วนท้องถิ่นทั้งระบบที่จะต้องมีเพื่อเป็นการหล่อหลอมค่านิยม และพฤติกรรมที่พึงประสงค์ร่วมกัน เพื่อที่จะทำให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สามารถดำเนินงานได้สำเร็จรุ่ร่วง ตามวิสัยทัศน์ พันธกิจ แผนงาน และโครงการต่างๆ ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนนะครับ ซึ่งประกอบด้วยดังต่อไปนี้นะครับ 1 คือการมุ่งผลสัมฤทธิ์ Achievement Motivation หรือว่า ACH นะครับคำจำกัดความของการมุ่งผลสัมฤทธิ์คือ ความตั้งใจและความขยันหมั่นเพียร ปฏิบัติงานเพื่อให้ได้ผลงานตามเป้าหมาย และมาตรฐานที่องค์กรกำหนดไว้อย่างดีที่สุด อีกทั้งหมายความรวมถึงความมุ่งมั่นในการปรับปรุงพัฒนาผลงาน และกระบวนการปฏิบัติงานให้มีคุณภาพและประสิทธิภาพสูงสุดอยู่เสมอนะครับ ต่อมานะครับ สมรรถนะที่ 2 คือการยึดมั่นในความถูกต้องและจริยธรรม Integrity หรือว่า ING นะครับคำจำกัดความของการยึดมั่นในความถูกต้องและจริยธรรม คือการครองตนและประพฤติปฏิบัติถูกต้องเหมาะสม ทั้งตามหลักกฎหมาย และคุณธรรมจริยธรรม ตลอดจนหลักแนวทางในวิชาชีพของตน โดยมุ่งประโยชน์ของประชาชน สังคม ประเทศชาติมากกว่าประโยชน์ส่วนตน เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการสนับสนุนผลักดัน ให้ภารกิจหลักขององค์กร บรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้นะครับ สมรรถนะที่ 3 นะครับ ความเข้าใจในองค์กรและระบบงาน Organization and Process Understanding หรือว่า OPU นะครับคำจำกัดความของความเข้าใจในองค์กรและระบบงาน คือ ความเข้าใจและสามารถประยุกต์ใช้ความสัมพันธ์เชื่อมโยงของเทคโนโลยี ระบบกระบวนการทำงาน และมาตรฐานการทำงานของตน และของหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง เพื่อประโยชน์ในการปฏิบัติหน้าที่ให้บรรลุผล ความเข้าใจนี้รวมถึงความสามารถในการมองภาพใหญ่ หรือว่า Big Picture และการคาดการณ์เพื่อเตรียมการรองรับการเปลี่ยนแปลงของสิ่งต่างๆ ต่อระบบและกระบวนการทำงานนะครับ สมรรถนะต่อมานะครับ การบริการเป็นเลิศ Service Mind หรือว่า SERV คำจำกัดความของการบริการเป็นเลิศนะครับ คือการให้บริการที่ดีแก่ผู้รับบริการ หรือประชาชนด้วยความใส่ใจในความต้องการที่แท้จริงของผู้รับบริการหรือประชาชน อีกทั้งโดยมุ่งประโยชน์และความพึงพอใจของผู้รับบริการหรือประชาชนเป็นหลักนะครับ สมรรถนะต่อมานะครับ คือการทำงานเป็นทีม ทีมเวิร์กหรือว่า TW คำจำกัดความของการทำงานเป็นทีมนะครับ คือการมีจิตสำนึกในความสมานฉันท์ความร่วมแรงร่วมใจการปฏิบัติหน้าที่ในฐานะเป็นส่วนหนึ่งของทีม เพื่อให้ทีมงาน กลุ่ม หรือหมู่คณะนั้นๆ บรรลุเป้าหมายร่วมกันได้อย่างดีที่สุดนะครับ